สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะครับผมก็วันนี้เราจะมารีวิว monster กันนะครับผมก็คือตัวของน้อง collab ธาตุน้ำมันชื่ออะไรผมจำชื่อน้องไม่ได้นะผมซึ่งตัวนี้เก่งมากนะครับทุกคนจริงเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเก่งเลยนะครับผมก็ใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วก็ยังไม่เคยปั้นน้องผมแนะนำให้ปั้นนะครับถ้ามีคือเป็นตัวหนึ่งที่แจกพิษดีมากๆนะครับผมเก่งเก่งเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูความเก่งของน้องว่าเอ๊ะทำไมถึงว่าน้องมันเก่งขนาดนั้นด้วยนะครับผมคือตัวของ skill passive น้องอ่ะเป็นการแบบสุ่มเวลาที่ตัวของ monster เข้า turn เนี่ยมันจะเป็นการแจกพิษนะครับผมซึ่งดีมากๆนะผม คือแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมเข้า turn มันจะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับกระจายพิษไปทางตัวอื่นบ้างอ่ะ ดีดีแบบดีเลยนะครับแต่ทำไมบอสมันตีแรงจังวะ monster ตีโคตรแรงอีหอยเนี่ยเห็นไหม เวลาที่แบบศัตรูเข้า turn ปั๊บเนี่ยมันจะมีการเหมือนคล้ายๆกับว่าได้รับพิษไปเพิ่มด้วยนะฮะซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้พิษเนี่ยเหมือนจะ <coughs> ถ้ามาเล่นพวกคู่กับพวกกิมเนี่ยมันพิษมันจะแรงขึ้นใช่ไหมก็คือแบบ monster เข้า turn ปั๊บได้พิษเลยอย่างเงี้ยเก่งนะครับเก่งมากนะครับผมแต่ส่วนมากจะเป็น content หอซะมากกว่านะครับผม content หอหรือไม่ก็ content แบบพวกการตีคนนิดๆนะฮะนี่เห็นไหมทุกอย่างคือแบบอยู่เฉยก็ได้พิษไปแล้วอ่ะแบบงงๆกับชีวิตเนี่ยทุกอย่างได้พิษหมดเลยนะผมเก่งมากนะฮะนี่ประมาณนี้ เอามาไต่หอได้นะครับผมทุกคน <coughs> ช่วงนี้เป็นหวัดนะครับอาจจะจามบ่อยหน่อยครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากทุกคนก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะฮะของมันเป็นหวัดบ่อยมากนะผมตัวของน้องทริสนะครับผมตัวของน้องทริส เสียงออกแปลกๆทริสธาตุน้ำนะครับผมเป็นอีกตัวนึงที่เก่งพอสมควรเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill กันว่า skill ของน้องเป็นยังไงบ้างนะผม skill ของน้อง skill ที่1ครับเป็นการตีแล้วก็ห้าม heal ได้เนาะแล้วก็ skill ที่2ครับเป็นการตี2ครั้งครับการโจมตีครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการสร้าง buff พิษนะครับ2 turn แล้วก็การโจมตีครั้งที่2เนี่ยจะเป็นการสร้างในเรื่องของ block buff ก็คือประมาณว่าทำให้ศัตรูไม่ได้รับในเรื่องของ buff ฟ้านั่นเองนะครับผมหรือที่เราชอบเรียกกันว่า buff ปีกแดงนะครับผมแล้วก็ skill ติดตัวครับผมก็คือหากศัตรูได้รับความเสียหายนะผมจากพิษนะครับผมก็คือเมื่อตัวของน้องเข้า turn ปั๊บเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นการสุ่มพิษเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือศัตรูได้พิษปั๊บเนี่ยศัตรูได้พิษปั๊บเนี่ยเวลาที่ศัตรูมันเข้า turn เนี่ยเหมือนพิษมันจะเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมว่าเอ้ยหน้าที่ของพิษมันทำยังไงบ้างนะผมแต่ว่ามันต้องที่สำคัญคือมันต้องมีตัวแจกพิษนะเว้ยทุกคนมันต้องมีตัวแจกพิษด้วยนะผมไม่งั้นอะสบายยากหน่อยเห็นไหม ประมาณนี้ เฮ้ย buff ลูกโซ่ไม่ใช่ buff ปีกแดงทุกคนเป็น buff ลูกโซ่ครับผม เป็น buff ลูกโซ่แบบนี้ buff ลูกโซ่มันทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยเวลาที่มันถอน buff มาครับเพื่อนๆเวลาที่ทำให้ศัตรูถอน buff อย่างเงี้ยมันจะต้องถอน buff ลูกโซ่ก่อนถึงจะถอน buff อื่นออกได้ด้วยนะผมคือต้องถอน buff ลูกโซ่ออกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยถอน buff แดงอันอื่นได้ก็ถือว่าดีนะเอาไปเล่นคู่กับพวก <coughs> โอเมจิธาตุไฟได้เหมือนกันนะครับผมลำ buff ได้นะฮะ ตีฟืบแบบนี้นะครับพิษเยอะมากนะครับพิษเยอะมากนะผมจริง ทีมนี้เป็นทีมที่ผมใช้แบบแทบจะ turn around เลยนะผมเวลาที่ศัตรูเข้า turn ปั๊บเนี่ยมันเหมือนจะเป็นการได้พิษไป1 turn นะครับผม1อันนะครับผมได้พิษ1อันดูนะ เข้า turn ปั๊บเห็นไหมพิษแปะนะครับผม1อัน1 turn นะครับผม1อัน1 turn 1อัน1 turn เงี้ยแล้วก็ไหลตายไปเลยครับไวมากนะครับเป็นทีมที่ผมค่อนข้างเชียร์นะไวโคตรๆนะครับ นี่ปื๊บนะครับ ตี skill มา ฟาดตีพิษ ปื๊บ ปื๊บตำแหน่งของน้องทริสเองอ่ะเอาตัวธาตุตัวอื่นแทนได้ไหมจริงๆต้องบอกก่อนว่าก็แทนได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าสำหรับใครที่แบบพี่ๆผมไม่มีตัวพิษดีๆเลยแนะนำตัวนี้ครับ dot พิษดีมากเข้า turn ปั๊บได้พิษไปบนหัวแบบฟรีๆนะผมฮะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าติดทุกตานะมันก็แบบเหมือนคล้ายๆกับว่ามันก็จะมีบางตาที่ไม่ติดด้วยเด้อทุกคนเด้อบอกก่อนนะครับ นี่ โดนบล็อก buff ไปชิบหายแล้วกู บล็อกใครไม่บล็อกบล็อกตัวนี้ด้วยนะเรื่องของเรื่องปึ๊บ skill ของน้อง skill 1กับ skill 1น่าจะแบบแจกพิษได้ด้วยเนาะน่าจะดีนะ skill 1ถ้าแจกพิษได้ผมว่าเฟี้ยวเลยจริง ปึ๊บ ฟาดแอะไปนอนไปคุยกับร่างมะม่วง นี่เห็นไหม พิษแบบสุ่มแจกให้เพื่อนด้วยโคตรเก่งนะครับผมแจกให้ศัตรูด้วยครับศัตรูเฉยๆแบบเอาดิพิษมายังไงวะเนี่ย เก่งจัดๆนะครับผมเก่งจัดๆ นี่ประมาณนี้เห็นไหมอยู่เฉยก็ได้พิษเฉยเลยฮะพิษเต็มหัว <laughs> พิษเยอะมากดูดิแป๊บเดียว พิษเยอะแบบเยอะจัดๆนะครับผมดูกันเพลินๆนะครับผมบอกเลยว่าทีมพิษเนี่ยเป็นทีมที่ดูกันแบบเพลินมากๆครับผมนี่ โยโยโยมา นี่เห็นไหม dot แบบมันสุ่มแจกพิษด้วยก็คือแบบประมาณว่าถ้าศัตรูเข้า turn ปั๊บเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มแจกพิษให้เพื่อนด้วยนะผมแบบเพื่อนที่มันเหลืออยู่อะจะเป็นการสุ่มแจกสมมติว่าใน A ใน B ใน C ใน A ติดพิษนะครับผมอาจจะไปแจกให้ใน B หรือใน C ก็ได้ครับผมหรือเป็นซ้ำไปทางใน A ก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นการสุ่มแจก buff นั่นเองนะครับผมแจก rebuff พิษนะฮะ เก่งๆตอนแรกก็เฉยๆครับผมพอแบบเอ้ยเอามาลองเล่นน้องดูแบบเฮ้ยมันโอเคนะแกหนุ่ม สุ่มแจกพิษไปทั่วเลยเก่งจัดไม่ต้องทำอะไรครับผมแค่ตัวของน้องยืนในสนามแล้วก็ ฝั่งศัตรูได้ turn ปั๊บคือน้องแจกพิษไปทั่วดูดีไหมอยู่เฉยก็ได้ buff พิษเฉยเลย งงเฉยเลย <coughs> เก่งเก่งมากครับผมเอาไต่หอก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ใส่ rune extra turn นะครับกับแม่นยำนะครับให้ดู rune ด้วยนะจ๊ะ ทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นทีม original ที่ผมแบบนี่ปกตินะผมห้ามฮิวได้บล็อกมี buff ลูกโซ่ด้วยถือว่าเก่งมากๆนะผม แจ่มเลยตัวนี้แจ่มเลย ประมาณนี้นะครับ <coughs> มา แล้วก็เดี๋ยวให้ดู rune นะครับผมโอ้ไม่ไหว เป็นหวัดนะครับผมก็ดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะครับทุกคน มาดูตัวของทริสธาตุลมธาตุน้ำกันบ้างครับผมใส่เป็น extra turn นะครับผมกับเป็น rune แม่นยำนะครับผมประมาณนี้ rune ก็จะอ้วนๆหน่อยครับไม่ค่อยมี rune นะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ค่อยมี rune นะครับผมส่วนมาก rune มันไม่ต้องการอะไรมากมายทุกคนนี่ประมาณนี้ ก็ช่อง6ใส่เป็นทางแม่นยำไปเลยครับผมแล้วก็ artifact ผมใส่เลือดลด speed เพิ่มนะแต่ว่าจริงๆใส่เป็นอะไรก็ได้หรอกมั้งคิดว่านะครับผมแม่นด้วยความที่แม่นยำเรา100เลยนะผมก็ไม่จำเป็นต้องใส่ artifact แม่นยำนะครับประมาณนั้นแล้วกันเนอะแล้วก็เฮ้ยทำไมอ่ะโอเค ประมาณนี้ครับผมทีมที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้ครับโฮมุนคูลัสนะฮะ แม่มดนะครับแม่มดธาตุไฟธาตุมืดนะครับผม ทีมไฟ แล้วก็จะเป็นตัวของ เขาเรียกนะพาราลินแสงครับประมาณนี้ลองดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับเก่งเก่งได้ lead ดีด้วยนะ lead HP โคตรแจ่มนะครับผมแจ่มจัดๆป้าบก็ให้ ปื๊บ ปื๊บ ดึงมาปื๊บนะครับ แล้วก็กิมปื๊บ ตีซึบจริงๆตำแหน่งกิมต้องออกก่อนทริสนะครับผมแต่ว่าผมบิวรูนไม่ถึง เพราะว่าตัวของกิมอ่ะผมเอาไปใช้ในคอนเทนต์วอลด้วย ในเวลาที่ศัตรูเข้า turn ปั๊บมันจะเป็นการแจกสุ่มให้เพื่อนได้ด้วยหรือตัวมันเองก็ได้นะครับบอกก่อนนะบางครั้งตัวมันเองก็ได้ด้วยนะผมบางครั้งเพื่อนก็ได้บางทีตัวมันเองก็ได้นะผม ประมาณนี้ปื๊บ เห็นไหม ปื๊บดี skill มาตีไป ตีไปนี่ไหมเข้าปั๊บเนี่ยอยู่เฉยก็ได้พิษนะครับผมแต่ว่ามันก็มีต้านทานด้วยนะเพื่อนๆบอกก่อน นี่ไหมเข้าปั๊บสุ่มแจกให้เพื่อนมั่วซั่วตัวเหลง โอเคเสียดายนะ skill ของมันมันมีแจกพิษน้อยนะผมจริงถ้ามีแจกพิษสักประมาณ skill หนึ่งก็แจกพิษได้ผมว่ามันจะเฟี้ยวกว่านี้เยอะเลยนะผมอันนี้มีแค่ passive ที่แจกพิษได้นะฮะ ปื๊บ แล้วก็ lead ดีด้วยนะ lead เป็น lead HP all นะผมถือว่าตอบโจทย์เลยในคอนเทนต์วอล มันจะได้ถึกๆหน่อยนะครับ ปื๊บ ปื๊บ <coughs> เรียบร้อย easy ครับผม easy มากทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ผมว่าไต่สนุกนะครับไต่สนุกสบายมากๆ ตีครับ ฟืบฟืบสวยงาม แล้วก็ลำปื๊บปื๊บปื๊บลำมวยเก๊ก ลำมวยเก๊กสวยหนุ่มสวย <coughs> พิษเต็มหัวบอกเลย <laughs> เข้า turn ปั๊บพิษเต็มหัวเข้า turn ปั๊บพิษเต็มหัวโอ้เหลือเชื่อ ปื๊บปื๊บ stun ไป ขณะที่เราอยู่สถานะอัมพาตเนี่ยมันก็ยังสามารถทำหน้าที่แจกพิษได้ด้วยเหมือนกันนะครับตัวนี้เหมือนเกิดมาเพื่อห่อโดยตรงเลยผมว่านะรู้สึกอย่างนั้นนะตัวนี้เหมือนเกิดมาเพื่อแบบห่อโดยตรงเลยอ่ะ เข้า turn ก็แจกพิษเข้า turn ก็แจกพิษ สุดยอด ทีมนี้ไต่ชิวๆนะเพื่อนไต่ชิวๆแทบจะ auto ไปถึงชั้นบอสได้เลยครับผมไต่ชิวๆครับแต่ว่าจะหนักตรงที่ว่าเจอบางเคสแบบพวกเจอแบบไม่รับพิษอย่างเงี้ยอันนี้จะหนักหน่อยนะครับ นี่ไหมแจกพิษไปทั่วนะครับผม นี่แจกพิษไปทั่ว อือฮึ จึ๊บ ปืบ ปืบ นี่ดู <laughs> ชอบอะ แป๊บหนึ่งพิษเต็มแป๊บหนึ่งพิษเต็มนี่นะมันแตกแค่ตัวเดียวนะทุกคนถ้ามันแจกทั้งหมดนะมึงเอ้ยสยองขวัญชัดๆถ้ามันแจกทั้งหมดเนี่ยคือสยองแบบแจก1อันทุกตัวเนี่ยโอ้โหโกงแบบถึงขั้นโกงได้เลยอะ skill มันเก่งเกินเลยอะ ดูดิเพลินปะพิษแป๊บเดียวเต็มครับผมแล้วก็ฆ่าได้ไวมากนะฮะ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ แต่ตำแหน่งของทีมพิษเนี่ยเราเอาเป็นตัวที่แจกพิษตัวอื่นมาแทนก็ได้นะครับอย่างด้วยแอดได้แอดธาตุ ได้แอดธาตุลมก็ได้นะครับผมหรือกิมมืดก็ได้แล้วแต่เราเลยนั่นเองนะครับผมพิษอาจจะเยอะกว่าด้วยซ้ำมั้ง <coughs> แต่สำหรับใครที่ไม่มีพวกนั้นนะครับผมก็สามารถเอาทริสมาเล่นทริสธาตุน้ำมาเล่นด้วยได้นั่นเองนะจ๊ะ ปืบ ตีสวย ปืบสวย ดึงมาสวยนมสวย OP จัดๆนะครับผม เก่ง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 มากนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายแต่หอต่อกัน